สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณ ที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเราขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดวงความรักภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเพื่อนๆจะเป็นยังไงเนี่ย เราจะมาดูกัน ปีใหม่นี้ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไป แล้วก็เรื่องดีๆ จงเข้ามาสู่ เอฟ ซี ของเรา แล้วก็ผู้ที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังโดยเร็ววันนี้ อืม ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆกำลังจะนึกถึงและลึกถึงความหลังฝังใจอยู่กับคนเก่าใช่ไหม แล้วก็เมื่อครั้งอดีตเนี่ย เพื่อนๆพบเจอเขาด้วยการที่ไปดีลงานหรือไม่ก็ไปเจอกันในสถานที่ทำงานหรือเปล่า หรือไม่ก็พบเจอกันโดยบังเอิญ ปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมันจบลงไปแล้วใช่ไหม ต่างฝ่ายต่างบล็อกกันไป แล้วก็มีความโกรธด้วย โกรธกันอยู่อะแบบงอนๆกันอะแต่ว่า ก็แอบห่วงกันอยู่เหมือนกันนะ แต่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาด ทำงานเก่งปฏิภาณไหวพริบดี มีความรู้ความสามารถ บางท่านบางรายนี่รักสัตว์เลี้ยง รักแมว รักสุนัขอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ที่มันเป็นขนปุกปุยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักอะแต่เพื่อนๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน แล้วก็มีพลังในการทำงาน พลังงานล้นเหลือ ดวงความรักของเพื่อนๆนี่ดูเหมือน จะมีบุคคลที่สามหรือไม่ก็ มีมือที่สามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ปะ แล้วมันทำให้เพื่อนๆเนี่ย จะต้องแยกทางแยกย้ายกันไป เราอยากจะบอกว่าดวงความรักภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันตีได้สองกรณีนะ คือเพื่อนๆเนี่ยจะพบรักกับคนที่เพื่อนๆดีลงานด้วยทำงานด้วย หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือคนรักเก่าของเพื่อนๆเนี่ยกำลังวางแผนเพื่อจะกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ แล้วก็ รอที่จะมอบความรักให้ความจริงใจกับเพื่อนๆด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ เสน่ห์แรง ใครเห็นก็เป็นที่ต้องตาต้องใจ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็มีความรักให้กับเพื่อนๆคนเดียว แล้วก็จะมีความรักความมั่นคงให้กับเพื่อนๆ อย่างหนักแน่นเหนียวแน่น อยากให้เพื่อนๆกลับเข้าไปเป็นชีวิตรักครอบครัวของเขา ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนๆกับเขาก็ต่างฝ่ายต่างมอง จ้องมองกันแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาก็เป็นคนที่ทำงานเก่งเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนๆกับเขาก็จะมีดีเหมือนกันแบบเท่าเทียมกัน ถ้าหน้าที่การงานของเพื่อนๆมันดีเขาก็หน้าที่การงานของเขาก็ดี ถ้าเพื่อนๆโปรไฟล์ดีเขาก็โปรไฟล์ดี คือมันมีอะไรที่ตรงกันนะเคมีมันตรงกัน ทำงานเก่งทั้งคู่ พูดจานี่ฉะฉานทั้งคู่ มีไฟในการทำงาน ถ้าทำงานแล้วหรือว่าเรื่องงานเนี่ย ถ้าถึงมือเพื่อนๆหรือไม่ถึงมือเขา มันจะสำเร็จทุกเรื่อง อีกไม่นานนี้เรื่องราวความรักหรือไม่ก็สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักหรือสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังไว้มันจะประสบความสำเร็จ มันจะมีการได้เริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ด้วยพลังงานหรือ energy ที่ดีๆที่สดใสเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ แบบว่าล้างไพ่ใหม่เลยแล้วเริ่มกันใหม่ ไอ้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เดินจากกันไปเศร้าโศกเสียใจ ไม่เพื่อนๆกับเขาเนี่ยก็จะต้องไปปรึกษากับคนที่มีวุฒิภาวะเป็นคนที่เหมือนแบบคงแก่เรียนพวกที่เป็นนักบวชนักพจน์ชีพราหมณ์หรือไม่ก็ เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมอ่ะเออแล้วก็มีความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาด เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้หรือไม่เพื่อนๆอาจจะเป็นลูกศิษย์เขาคือคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความฉลาดในตัวเองก็อาจจะไปปรึกษาหารือเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้หรือไม่เขาก็อาจจะไปปรึกษาคนที่เราบอกลักษณะไปแล้วเนี่ยนะแล้วมันก็จะมีแนวทางแก้ไขปัญหา คือมันจะมีความสุขสว่างสดใสในสำหรับชีวิตของเพื่อนๆกับเขามันจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาให้แล้วเขาก็จะนำเอาตรงนั้นหรือไม่เพื่อนๆก็จะนำเอาข้อมูลหรือไม่ก็ความคิดเห็นในตรงนั้นน่ะกลับมาแก้ไขปัญหาที่มันผิดพลาดผิดหวัง ทำให้มันดีขึ้นจะมีการนำข้อมูลที่มันมีประโยชน์แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกับเขาเนี่ยได้นำกลับมามิกแล้วก็มาสร้างไอ้ความรักที่มันดีๆแล้วก็ ความรักที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะได้รับการเคลียร์หรือไม่ก็เออออกไปจากชีวิตแล้วก็แทนที่ด้วยความรักที่ดีที่สดใสเดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอเนี่ยเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักมันจะมีความสุขสว่างสดใสแล้วก็เป็นเหมือนพระอาทิตย์วันใหม่อะที่มันส่องแสงออกมาแบบว่าแสงที่มันเจิดจรัสนำทางให้เราไปสู่ความสำเร็จความสมหวังบางท่านบางรายนี่อยู่ด้วยกันถึงขั้นแบบว่า ร่ำรวยหรือไม่ก็มีความสุขซึ่งกันและกัน จับมือกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปด้วยกันไอ้ความทุกข์ร้อนทุกข์ใจหรือไม่ก็ความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยมันได้รับการเคลียร์แล้วมันมีแนวทางมันมีแสงสว่าง เกิดขึ้นในสำหรับชีวิตของเพื่อนๆแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้พบเจอกับความรักที่ดีๆ บอกได้เลยว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีครบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน หรือไม่ก็อำนาจวาสนา เขาอาจจะเป็น คนที่ ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยใหญ่โต ไม่รู้ว่า ประโคมขนกันมาจากไหนนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็มีลูกน้องบริวารใต้บังคับบัญชาของเขาเยอะ หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคนที่มีอำนาจวาสนาก็ได้ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ หรือไม่ก็รัฐวิสาหกิจ หรือไม่ก็พวกเจ้าของกิจการ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะเป็นพวกที่กิจการร่ำรวยใหญ่โต กิจการของเขานี่พัฒนาไปถึงขั้นแบบ แนวหน้าชั้นนำหรือไม่ก็เป็นที่รู้จักของ ระดับแนวหน้าอะไรเงี้ย มีเงินมีทองใช้เยอะ แล้วอยากจะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วย อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเพื่อนๆก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่ามีความรู้ความเฉลียวฉลาด มากเท่ากับคนที่มีอายุมากเลย ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันว่า เราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป มันจะมีการจบ จบอะไรก็คือจบเรื่องที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องอะไรที่มันน่าเบื่อ น่าเซ็งอะไรเงี้ย จบไปเลย แล้วก็เริ่มใหม่ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆก็จะต้องทำงาน แล้วก็มีงานหนัก หรือไม่ก็งานการเนี่ยมันจะต้องให้เพื่อนๆทำอ่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนสู้งานด้วย ปฏิภาณไหวพริบในการทำงานของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเลิศ เขาก็เลยให้เพื่อนๆเนี่ยต้องต้องทำช่วยทำงาน แล้วไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ ดูเหมือนว่าจะมีลูกน้องมีคนช่วยให้เพื่อนๆทำงาน การทำงานเนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้เพื่อนๆดูเหมือนแบบ อยากทำโน่นทำนี่แต่ว่า ได้แต่คิดแต่ยังไม่ลงมือทำใช่ไหม ไพ่บอกว่า ให้เริ่มคิดเขียนแล้วก็เริ่มลงมือทำได้แล้ว ปล่อยตัวปล่อยใจมาเยอะแล้ว จริงๆจังๆกับชีวิตได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะต้องลงมือทำให้ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือไม่ก็การงานการเงินความรักเนี่ยมันจะได้ประสบความสำเร็จความสมหวังโดยเร็ววันนี้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วว่าเฮ้ยน่าเบื่อจังเลย หรือไม่ก็ยังอยู่ในช่วงที่มันสบายๆอย่างเงี้ยเขาอยากจะบอกว่า พอแล้วไอ้การพักผ่อนของเพื่อนๆเนี่ยมันพอได้แล้ว เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในช่วงที่สุขสบายมานานพอสมควรแล้ว พอได้แล้ว ตอนนี้ให้หันมาจริงจังกับชีวิตได้แล้ว ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ว้าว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  ว้าวอะไร <laughs> เขาอยากกลับมา take care ดูแลเพื่อนๆ อยากจะมาประคองกอดเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าพวกเด็กๆเนี่ยจะเข้ามาเป็นปัญหาชีวิตรักสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่า หรือไม่ก็พวกเด็กๆเนี่ย จะต้องมาเป็น สื่อแม่สื่อแม่ชักให้กับเพื่อนๆ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยกำลังเสพติดแล้วก็นั่งนึกถึงอดีตที่มันผ่านมาแล้วอะเขาอยากบอกว่า เลิกคิดถึงมันก่อนได้ไหม เพราะว่า เขาเนี่ยจะให้พวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้น หรือไม่เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะบอกเพื่อนฝูงบริวารเพื่อนพ้องของเพื่อนๆเนี่ย เป็นสื่อสะพานให้ได้พูดคุยแล้วก็จบกันแบบ happy ending ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องรอเขา ถ้าเกิดเรามัวแต่รอเขา คือต่างฝ่ายต่างรอมันก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักทีหรอก เริ่มก่อนก็ไม่เสียหาย จะได้รู้กันไปว่าเออเริ่มแล้ว ถ้าเกิดเขายังไม่ดีด้วยก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะได้รู้ไปว่าเออไม่สนใจไม่สนใจก็ move ออกกันไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วบางท่านบางรายเนี่ยจะได้ไปสวีทวิวกันเกี่ยวกับทางน้ำทางทะเล โรแมนเจออยากบอกอยากแนะนำว่าให้ไว้ใจเขา ไว้ใจเขาได้ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมองสะท้อนย้อนกลับคือมองในมุมมองที่กลับกัน อาจจะเรื่องเกี่ยวกับ การดำเนินวิถีชีวิตหรือไม่ก็บริบทรอบตัวของเพื่อนๆตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆคิดว่า โอ๊ยชีวิตไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าให้มองย้อนกลับนะให้มองย้อนกลับว่า มันไม่ดียังไงดีแล้วสำหรับชีวิตของเพื่อนๆในตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ในสิ่งที่เพื่อนๆขอไว้อาจจะนานแล้วหรือว่าเพิ่งขอหรือว่า หมั่นอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพวกท่านเนี่ยกำลังจะประทานพรให้เพื่อนๆแล้วคือพรที่เพื่อนๆขออ่ะ ท่านสัญญาว่าท่านจะให้แล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นไหมถ้าเราใช้พลังงานดีๆมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาให้เราได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้พรประทานพรคือเขารับปากแหละว่า ในสิ่งที่เพื่อนๆขอเขาจะให้แล้วเพื่อนๆก็จะได้ด้วย แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นที่ยอมรับได้รับการยกย่องแล้วก็ มีคนเห็นพ้องต้องกันกับเพื่อนๆ จะไม่มีความขัดแย้งแล้ว คือในสิ่งที่เพื่อนๆคิดแล้วก็พูดหรือไม่ก็ทำไว้เนี่ย อันอาจจะมีคนที่ไม่หวังดี อิจฉา ขัดขวางอะไรเงี้ย แล้วมันถึงเวลาแล้วที่ผลงานของเพื่อนๆเนี่ยมันประจักษ์ต่อสายตาคนนู้นคนนี้ แล้วก็คือสิ่งที่พวกเขาใส่ร้ายไว้เนี่ย มันจะถูกเปิดเผยออกมา แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับการยอมรับ เพื่อนๆก็จะได้เป็นที่ยอมรับของสังคมหมู่คณะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการยกย่องเชิดชู แล้วก็เห็นพ้องต้องกัน เพื่อนๆว่าอะไรพวกเขาก็เห็นด้วย เออใช่จริงด้วยอะไรเงี้ย คือเออออไปตามเพื่อนๆแหละ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ขอย้ำนะคะ ดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเรา จูนถึงการสื่อถึงการส่วนทันใดถ้าฟังเราอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือว่าไม่เกิดขึ้นจริงเลย หรือว่าอ่านอะไรวะเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ทิ้งมันไปนะคะเพื่อนๆ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ฟังขำๆ ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเออตรงนี้ดีจังเลยอยากให้เกิดขึ้นจริงสำหรับชีวิตของเรา ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเพื่อนๆ โดยเร็ววันนี้ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ได้รับชมรับเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหรือไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของเราเลย ก็ขอให้สำเร็จสมหวังโดยเร็ววันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ